เราจะชอบคือเราก็อยากให้เขามีความสุขนะ อยากให้เขาพอใจบางทีก็อยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นเพื่อให้เขารู้สึกว่า คนโง่ๆอย่างเราก็มีความรักที่บริสุทธิ์นะ
อ๋อ
ผมกำลังลังเลว่า ถ้าเวลาที่เรามีแฟนเราควรจะเป็นตัวของตัวเองหรือว่า เป็นคนที่ดีพอสำหรับเขา
ผมคิดว่า ให้เพลงนี้เป็นการตัดสินใจ พี่ลองร้องเพลงนี้ดูก่อน
ผมไม่รู้เพลงเก่าแล้วถ้าเกิดว่าร้องได้ช่วยร้องด้วย
ได้เลย
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าตัวปลอมของพี่ป้าง เคยตั้งใจจะทำสิ่งดี แต่พอ ลงทุกที ก็ไม่เห็นมีใครส่งเสริม ก็อยากจะเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคม แต่มันจบลงที่เพียงเพราะแค่คำคน ขยับหน่อยต้องโดนเอาคนออกยา ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดนสู้เกินไปก็โดนถอยเกินไปก็โดนแล้วยังไงต่อไปแล้วจะทำอย่างไรแล้วมันจะไม่ตายหรือไง ที่ตัวเองต้องบอก คนโสดขอเสียงหน่อยเว้ย เธอใจไม่ไหว รักเดียวใจเดียวแสดงตัวหน่อยได้ไหม ฉันไม่รู้ว่าใจเธอความรักไม่ชื่อใครทำให้เราทั้งเรา คิดถึงเธอคิดถึงทุกลมหายใจ ไม่รู้ หายใจไม่เข้า เธอเป็นคนทำให้ใจของฉันเต้นแรง ได้ยังไง ความคิดถึงมันซุกซนทำให้เธอคิดถึงกันอยู่มันไม่ไหว ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ความคิดถึงมันคาใจทำให้ฉันคิดถึงเธออยู่ใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ ห้ามหัวใจไม่ได้เลย คนโสดขอดูมือขวาหน่อยเลย ที่มาที่นี่มีคนบอกว่า คนที่นี่มาดูเฉพาะบอดี้สแลม ขอบคุณมากที่มาดูวงโง่ๆอย่างพวกเรานะ ช่วงนี้ข่าวเยอะไปหน่อยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ทำให้รกหูรกตา บางคนเล่นเฟซบุ๊กอาจจะรำคาญชื่อผมไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีข่าวผลงานบ้างเหรอ มีแต่ข่าวเลิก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 เดี๋ยวแม่งก็สร้างกระแสนู่นสร้างกระแสนี่โตโน่นี่มันเหี้ยจริงๆต้องขอโทษทุกคนด้วยผมไม่ได้ตั้งใจอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเลย สิ่งเดียวที่พอจะทำให้ได้ก็คืออยากให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้เด้อ เพลงนี้ เขียนขึ้นมาตอนที่ไปจีบเจ้าของร้านทอง ตอนนั้น จำได้ว่าขี่ C70 C70 ที่เป็นรถ Honda มอไซค์เก่าๆ ตอนนั้นซื้อมา 2,500 แต่งไปก็เกือบหมื่นมั่นใจว่าขี่ไป
ทุกอย่างนั้นเสียที ว่าคนหนึ่งซึ่งใครเห็น ว่าดี มาเป็นนี้ทำกับฉันอย่างไร ไม่เคยบอกกับใครให้ได้รู้ความจริง รู้จริง สักเสี้ยวของฉัน เธอ กับคน สองคนในกันที่ไร จะไปบอกใครก็ได้ว่าเธอเป็น อย่างนี้ ทั้งที่ใจอยากตะโกนบอกใครต่อใครเพื่อเข้าใจของเธอที่มี สิ่งใดที่กันว่าดีมันยิ่งยิ่งเท่าไหร่ อยากระบายให้ใครได้ฟังเมื่อได้ฟังแล้วคงเข้าใจ ว่าจริงๆฉันจวนจะตายเพราะเธอ